สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอล X Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องต่างๆของผม ใต้คลิปครับ ฝากด้วย วันนี้เป็นวันดีครับ วันคริสต์มาสครับ ก็มาอวยพรให้กับบรรดาพี่น้องชาวคริสต์ในช่อง คอบอล X ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ Merry Christmas ครับ และวันนี้ ฟังซุ้มเสียงผมก็รู้นะ วันนี้ไม่ปกติครับ ฟึดฟัดฟึดฟัดพอสมควร เป็นหวัดฮะ เนื่องด้วยจันทบุรีอากาศดีชิล ลมลงหน้าหนาว ลมเย็นสบายก็เลยเปิดหน้าต่างนอน <laughs> นะทีนี้หน้าต่างเนี่ยตรงกับหัวนอนไปดี วันก่อนไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อคืนอากาศลดลงและลมแรง หัวค่ำไม่เท่าไหร่ ดึกๆเท่านั้นแหละหนาวเลย เช้ามาเรียบร้อยครับ ขึ้นจมูกเลย แล้วก็น้ำมูกไหล ดีฮะที่ไม่มีไข้ไม่เจ็บคอไม่ไอ ยังไม่มีอาการอะไรใด วันนี้อยู่ทั้งวัน ปกตินะครับ ก็เลยทำคลิปไว้ก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้นะ เพื่อว่าพรุ่งนี้จะได้พักผ่อนเต็มๆนะครับ แล้วก็รอดูว่ามันมีอาการใดๆอีกหรือเปล่า คงไม่มีครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่เคยไปไหนเลย นะครับ นี่แหละนะฮะ จะได้มีเรี่ยวแรงเจอกันในวันจันทร์ได้ Boxing Day ได้ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของสมองไหล มันคือภัยเงียบของลิเวอร์พูลนะ มันมีข่าวแบบนี้มาพักใหญ่แล้ว คนนู้นออก คนนู้นย้าย ความเคลื่อนไหวภายใน และสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โอ้โห ไปหมดเลยนักวิเคราะห์วิจัย ผอ.นะครับ หนักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะฮะ ทิมเจนกินส์นะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์และพัฒนาการของลิเวอร์พูล เป็นโค้ชให้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด และผู้ช่วยโค้ช ยู สิบแปด ตอนนี้เขาก็ได้ไปรับงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของบอร์นมัธ ทำงานร่วมกับแกรี่โอนิล แกรี่โอนิลไม่ใช่ใครก็เป็นสตาฟเก่าของลิเวอร์พูลเหมือนกัน นะ ทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล ตอนนั้นโอนิลเป็นผู้ช่วยของเบลลี่ รูตัส นะครับ โค้ช ยู ยี่สิบสาม นะฮะ และตอนนี้แกรี่โอนิล นะครับ ด้วยวัย สามสิบเก้า ปีเขากลายเป็นผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมบอร์นมัธ ถาวรในเดือนพฤศจิกายน แทนที่สกอตต์ปาร์เกอร์ และลิเวอร์พูลนี่แหละก็ทำให้สกอตต์ปาร์เกอร์ ตกงาน นะครับ ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธไป เก้าศูนย์ นะสกอตต์ปาร์เกอร์ถูกไล่ออก จากนั้นแกรี่โอนิลไปคุมทัพแบบชั่วคราว ผลงานคือชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่ สี่ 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 แต่ก็ได้รับตำแหน่งถาวรนะครับ แกรี่โอนิลเคยพูดถึงทิมเจนกินส์ว่า เขาอยู่ที่นั่นมานาน สิบ ปี นะครับ ผมคิดว่าเขาอยู่ที่นั่นทำผลงานได้อย่างดีกับนักเตะระดับท็อปหลายคน เขาจะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรานะครับ คือคำพูดสั้นๆ นะฮะ ยังมีปิดท้ายเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นทีมแพทย์ นะฮะเป็นสตาฟนะครับก็ออกไปเหมือนกัน ดอกเตอร์แจ็คอาร์เดหัวหน้าฝ่ายพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย ทำหน้าที่เป็นโค้ชฟิตเนส ยู ยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลก็ออกจากสโมสร โดยได้งานใหม่ที่ Glasgow Rangers ไปกันเยอะนะ <laughs> หลายคนมากทีเดียวนะครับเอาจริงๆ ฝ่ายบริหารนักวิจัยผู้อำนวยการโค้ชผู้ช่วยฟิตเนสแพทย์ มันมีนัยยะบางอย่างในสโมสรหรือเปล่า หรือว่าสโมสรอาจจะมีเตรียมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ว่าได้ นะโดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้นเหมือนคล็อปจะลงมาลุยเอง มันเกิดอะไรเกิดขึ้นความคิดผมนะฮะ ผมมองดูว่ามองจากภายนอกเข้าไปเนี่ย นะมัน มันมันมีอยู่สามรูปแบบที่ผมคิดอยู่ นะ ใครๆก็มองว่าระบบลิเวอร์พูลตอนนี้มันดีนะมีผู้ผู้อำนวยการ นะครับมีผอ.กีฬามีนักวิเคราะห์วิจัยทำงานร่วมกันกับโค้ชนะการซื้อก็มีทีมซื้อขายที่ยอดเยี่ยมซื้อได้กำไรขายได้กำไร นะฮะ แล้วก็มีข้อมูลซื้อทุกตัวโดนทุกตัวแม้ว่าจะนานๆถึงจะซื้อทีก็ตามนะฮะ ความคิดของผมเนี่ย สองปีหลังเนี่ยเรา นอกจากเราไม่ค่อยได้ซื้อนักเตะ ต่อเนื่อง นะครับ สิ่งที่เราเจอคือปัญหานักเตะบาดเจ็บ บางคนบาดเจ็บแล้วบาดเจ็บซ้ำบาดเจ็บระยะยาวหายช้า แล้วก็เจ็บทีเยอะเกินไป ทีมยวบมีปัญหาเลย ซื้อนักเตะมาก็ ซื้อขัดตาทับ นะบางทีก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง นะครับ มันอาจจะเกิดมีปัญหาภายในอย่างที่คาดการณ์กันก็ได้ นะเรื่องการทำงานเนี่ยฮะการเสริมทีมแล้วก็ ปัญหาอื่นๆ นะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่ อยู่ๆคล็อป ทนไม่ไหวละลุกขึ้นมาผมขอลุยเองไอ้สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมไม่โอเค ผมขอจัดการเอง มันจึงเกิดแรงกระเพื่อมบอสลงมาล้วงลูกเองทีมงานก็งองแง่งงองแง่งลาออกเห็นท่าไม่ดีก็ถ้า ถ้าไม่ออกเองเขาก็คงจะปลดเขาคงจะหาทีมงานเพิ่มหาสตาฟเพิ่มอะไรประมาณนี้ หรือสโมสรอยากเปลี่ยนระบบ ผมว่าอีกอันนี้คืออีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจ ระบบที่ใครว่าดีเนี่ยทำงานเป็นขั้นตอนมีระบบเชื่อถือได้โดยผ่าน ทีมวิเคราะห์วิจัยมีข้อมูลที่เป๊ะที่เป็นจุดเด่นมาช้านานเนี่ยกลับกลายเป็นเป็นภัยร้ายก็ได้ <laughs> นะฮะ อยากเปลี่ยนระบบขึ้นมา มันสุ่งมันยุ่งยากซับซ้อนเกินไปนะฮะ ก่อนนี้เขาอาจจะต้องฟังคนนู้นคนนี้ว่างง้นคนนั้นว่างี้นักวิจัยนักวิเคราะห์ว่าไงผอ.ว่าอีกอย่างนึง ขั้นตอนมันเยอะมากกว่าจะได้ซื้อใครแต่ละคนจุกจิกทำงานช้าไม่ทันกิน พลาดนักเตะมาหลายตลาดแล้วเพราะว่าวิเคราะห์เกิน เจรจาเยอะเกินต่อรองเยอะเกิน นะฮะคล็อปไม่เคยมาพูดเรื่องนี้นะคล็อปไม่เคยพูดถึงเรื่องของการซื้อนักเตะว่าเสียดายไม่ได้ซื้อนู่นนี่นั่นคล็อปบอกว่าซื้อเมื่อพร้อมซื้อเมื่ออะไรก็แล้วแต่ตอบแบบกลางๆรักษาน้ำใจ อาจจะเป็นยังไงก็ได้ นะครับ แต่มันน่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าสายสัมพันธ์ของเจ้าของทีมกับคล็อปค่อนข้างเหนียวแน่นเหนียวแน่นอันนี้จริงนะครับก็เลยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเห็นใจคล็อปก็เลยประกาศหาผู้ร่วมทุนใหม่นะถ้าเป็นไปได้ก็ขายทีมซะเลยเพื่อ ปรับโครงสร้างใหม่เพื่อให้คล็อปทำงานได้เต็มที่มากกว่า นะฮะ เห็นไหมเวลาคล็อปให้สัมภาษณ์บอกว่าสายสัมพันธ์เขากับเจ้าของทีมค่อนข้างเหนียวแน่นปึก ไม่มีทางที่ผลงานแย่ก็ไม่โดนไล่ออก นะยกเว้นเขาจะไปเองอะไรอย่างเงี้ย นะ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเอาอย่างแย่เลยสำหรับผมมองอย่างแย่เลยมันเรื่องมาจากความคิดของเจ้าของทีมที่เริ่มตีจากนั่นแหละ เริ่มไม่เอาด้วยไม่เอาแล้วสละเรือ หลายๆส่วนที่ทำงานด้วยกันอย่างดีรู้เข้าละแคะระคายอ้าวเตรียมชิ่งผมไปก่อนดีกว่า นะทัศนคติอุดมการณ์เปลี่ยนไปก็เลยจากลาไปทีละคนทีละคนทีละคนจนท่าไม่ดีคล็อปก็เลยลุกขึ้นออกมา จัดการด้วยตัวเอง คือตอนนี้คล็อปออกมาจัดการด้วยตัวเองผมไม่รู้ว่ามาด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผล อาจจะอย่างที่บอก ขั้นต้น ระบบมันยุ่งยากมัน วุ่นวายขั้นตอนมันเยอะ นะฮะก็เลยรู้สึกมันอุ้ยอ้ายทำงานลำบากก็เลยลุกขึ้นมาปรับปรุงโครงสร้างใหม่หรือ ไม่เหลือใคร <laughs> ทีมงานมันน้อยหายหมดคล็อปก็เลยลงมา อ่ะดูแลดูแลควบคุมเอง นะครับ ถ้าเป็นอันหลังเนี่ยแย่เลยนะวิกฤตเลยนะ มันยังไม่ถึงกับยวบนะฮะทีมงานหลักๆสำคัญสำคัญก็ยังทำงานกันเข้มเข้มแข็งอยู่แต่หลังบ้านมีปัญหานะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ทีมแพทย์เนี่ยทำไมเราเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บยาวเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน อ่ะมันต้องต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันไม่โอเคละ นะฮะก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเลยเราเพสซิ่งเราวิ่งกันหนัก มากมายขนาดไหนยังอยู่กันได้อ่ะอาจจะเป็นที่อายุอานามนักเตะมากขึ้น กรอบเปราะบางหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ อ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนี่คือเหตุการณ์สมมติโดยผมเองนะ หรืออาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ นะไม่มีอะไรในกอไผ่มันก็แค่เรื่องของ ความปกติของการทำงาน นะนักเตะ โค้ชหรือใครก็แล้วแต่ก็ต้องสรรหา โอกาสที่ดีอนาคตที่ดีเพื่อความก้าวหน้าที่ดีเป็นเรื่องธรรมดาเป็นผู้ช่วยคือจะเป็นผู้ช่วยวันค่ำได้ยังไง ก็ต้องไปเป็นโค้ชใหญ่หรือเป็นโค้ชใน ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็อยากจะไปหาท้าหาความท้าทายเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ ใน สโมสรในพรีเมียร์ลีกมันหาได้ที่ไหนมันหายากนะ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรในกอไผ่ก็เป็นไปได้ นะอย่างที่บอกผมสมมติสันนิษฐานขึ้นมาเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สาเหตุที่จะตบเท้าเดินออกจากสโมสร นะฮะ สุดท้ายมันจะออกไปเป็นรูปแบบไหนตลาดหน้าหนาวนี้รู้เลยนะฮะถ้าปรับทัพกันชุดใหญ่ไฟไฟกระพริบระดับตัวท็อปมาวิบวับวิบวับราคาไม่อั้น นะฮะ นั่นแสดงว่าสันนิษฐานแรกใกล้เคียงคล็อปออกมาลุยเองนะครับ ระบบวุ่นวายอุ้ยอ้ายซื้อแต่ละตัวยุ่งยาก นะครับ แล้วก็ขาดการซื้อที่ต่อเนื่องนะฮะแทนที่จะได้ เสริมแบบทันท่วงทีต้องรอรอบหน้ารอบนี้เงินไม่พอข้อมูลบอกไม่ได้ขัดแย้งนู่นนี่นั่นรำคาญ <laughs> ปรับระบบใหม่นะฮะเอ้า ต้องดูกันต่อไปถ้าเป็นเจอร์เก้นคล็อป สรุปรวมทั้งหมดไม่อยากจะพูดอะไรมากกำกวมเก็บไว้เป็นความลับหรือยังไม่มีอะไร นะไม่อยากพูดมากกลัวเสียรูปคดีคล็อปก็จะพูดทิ้งท้ายว่าเราจะมาดูกันต่อไป อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านวันนี้ นะครับเดี๋ยวไปพักผ่อนเดี๋ยวเจอกันนะฮะ Boxing Day นะครับ ถ้า <laughs> ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะถ้ายังอาการ ปกติต่อนะเราคงได้เจอกันวันจันทร์ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ